กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับ Tekken ห้า นะครับ ผมจะเล่นเป็น อี พี สุดท้ายนะครับ ผมจะใช้ตัวละครที่โกงที่สุด นั่นก็คือตัวนี้นะครับ โดยการแปลงร่างเป็นบอสใหญ่นะครับ คือมันโกงจริงๆนะ ผมไปเล่นโหมดฝึกมาคือแบบ โอ้โห มึงตัวอะไรเนี่ย เจอกับเบสนะครับ อื้อหือ นักล่าแวมไพร์นะครับ <laughs> ใช่ที่ไหนเล่า โอ้โห ดูตัวผมออร่าสีม่วงนะครับ บอสใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ ถีบเข้าไป อื้อหือ ซัด โอ้โห เหยียบ เหยียบพื้น เหยียบ ลองท่าจับ อื้อหือ แทงกระชาก ตูมเรียบร้อย โอ้โห โคตรแรง ท่าที่กูโดนมา อี พี ที่แล้วเลย stage สอง โห จบอย่างไวครับ ตัวมันโหดมากนะครับ ถ้าเล่นแบบจริงจังนี่ไม่มีใครรอดมือเราได้เลย เจอกับนักมวยนะครับ สายโยก จับหน่อยดิ นี่เหวี่ยงไว้ โอ้โห ชาร์จ ยิงไว้ โอ้โห ดูเลือดมัน หมดแล้วมั้ง นี่ไงเตะอีกทีนึง โอ้โห โคตรเถื่อน ไม่ต้องเล่นอะไรกันแล้ว ตัวนี้แม่งโหดจัด อื้อหือ ตัวนี้มันไม่มีให้เล่นนะในเกม แต่ผมใช้สูตรปลดล็อกมานะ มันก็เลยเล่นได้นะเพื่อนๆ นี่ stun ก่อน ซัดเข้าไป stun ต่อ เตะเข้าไป stun ต่อ stun โอ้โห เพียง อุ้ย stun ต่อ stun เข้าไปอีก อือ อื้อ จ้วง หยุดซะ ชาร์จยิงครับ ปุ้ง กูได้ตัวโกงที่สุดในเกมแล้ว โคตรเถื่อน ไม่ต้องทำอะไรครับ stun มันแล้วก็เข้าไปต่อย แล้วก็ stun ต่อ โอ้โห ใครจะมาชนะอะครับ มันจริงๆ Tekken อื้อ ถีบหน้าที เหยียบซ้ำ อื้อ ต่อยเข้าไป หมัดเพี้ยงควาย โอ้ย เหยียบ อย่าเบรกกู แฮ่ นี่แบบนี้ <laughs> โคตรโกงเลยท่า โอ้โห สมเป็นบอสของเกมอะครับ กูเข้าใจอารมณ์มาที่กูแพ้มึงเพราะอะไร โอ้โห เพราะอย่างนี้นี่เอง ไอ้หนุ่มนักเตะมา ได้ต่อไป นี่โดดต่อย ต่อย ซัดเข้าว่า อื้อ ลองท่าอื่นหน่อย นี่ถีบ เหยียบ เหยียบ stun stun นี่ stun ต่อ stun ชาร์จยิงเข้าไป โอ้โห stun ต่อ เฮ้ย จับ ปูถีบเข้าไป โอ้โห โอ้โห โหดจัดเลยครับ อื้อหือ อารมณ์เหมือนมังกรในบัดดี้ลองครับ โอ้โห อีกฝ่ายไม่ต้องขยับครับ อืม ไม่สาวน้อย stun stun นี่ล้วงขา stun ต่อ ชาร์จยิงเข้าไปครับ ปุ้ง โอ้โห ครึ่งหลอด ชาร์จยิงอีกทีครับ เรียบร้อย perfect ไม่ต้องทำอะไรครับ โอ้โห stun แล้วก็ยิงครับ ชนะแล้วครับแค่นี้ โอ้ยเจอกับนักมวยครับ แอคอีกแล้วมึงแอคอีกเหรอ stun นี่ ถีบเข้าไป stun ต่ออุ้ยนี่นี่นี่คือว่าถีบล่างยกอัปคัสโอ้ย stun นี่ถีบเข้าไป ลุกขึ้นมา stun ต่อ <laughs> stun เข้าไป เปี้ยงเข้าไปโอ้หมดหลอด <laughs> เล่นกับมันดีจะฆ่ามันด้วยวิธีไหนดีเนาะ นี่เหยียบแล้วกันเหยียบแล้วกันอุ้ยโอ้โหกูให้โอกาสมึงหลายรอบแล้วนะ มึงก็ไม่เคยฟัง stun ไป <laughs> คือตอนนี้กูสู้กับใครก็ชิลไปหมดอะ <laughs> ขอแบบเก่งสุดได้ไหมแบบว่า full power ไปเลยอะพี่น้อง ใครเนี่ยโอ้โหไอ้หมอนี่ ทรงผมซาลาเปา stun เข้าไป ต่อยหนึ่ง stun ต่อต่อยสองถีบ stun สามนี่ ซัดขบอง stun ต่อนี่เหยียบ stun ต่อเหยียบอุ้ย ไร้กาจจริงๆนี่ <laughs> กลัวไร้กาจจริงๆจบด้วยท่านี้ดีกว่า stun ไปก่อนนะจบด้วยท่านี้ชาร์จยิงปุ้งโอ้โหเรียบร้อย baby bomb <laughs> จบแล้วเหรอตัวสุดท้ายมา Final Stage เจอตัวเดียวกัน โอ้บอสใหญ่นะครับบอสใหญ่เจอกับบอสใหญ่ มา อ้าว อะไรวะ ตัดจบอย่างนี้เลยเหรอมันไม่ให้เจอตัวเดียวกันเหรอ เฮ้ย <laughs> โอ้โหจบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้การรีวิวบอสที่โหดเหี้ยมที่สุดแต่จบแบบงงๆโอ้อะไรกันวะเนี่ย โอเคครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม